สวัสดีครับ ผมโซ่ ETC นะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับเปียโนไฟฟ้า ซีรีส์ ARIUS ของ Yamaha นะครับ ชื่อว่ารุ่น YDP หนึ่งหกห้า ตัวนี้คือเรียกว่าเป็นท็อปของรุ่นนี้เลย จุดเด่นๆของรุ่นนี้เลยเนี่ย คือมันเป็นรุ่นท็อปของซีรีส์ลำโพงเขาจะเป็นลำโพงที่วัตต์เสียงจะเต็มพลังจะดังที่สุดในรุ่นละ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดขายของรุ่นนี้คือระบบเขายกเครื่องระบบ hammer ระบบระบบ touching ใหม่ทั้งหมด นี่เขาเรียกว่าระบบ GH สาม เกรด Hammer สาม นะครับ จุดเด่นของมันคือมันทำให้การตอบสนองในเวลาเราการเล่นคีย์เร็วๆอะครับ มันเด้งกลับคืนนิ้วเราเร็ว มันจะใช้เวลาในการคืนตัวได้เร็วมาก อย่างเช่นเวลาเราเล่นเพลงที่มันต้องย้ำๆคีย์อย่างเช่นงี้ย่านล่างๆนะครับ เหมือนเปียโนแกรนเลย จะหนักแล้วก็คีย์จะถูกถ่วงน้ำหนักให้หนืดกว่าด้านบน ซึ่งจะเบาหวิวกว่า มันจะตอบสนองในการเล่นที่เราเล่นทั้งเพลงที่มีเขาเรียกว่ามีอารมณ์ที่มันแปรปรวนระหว่างเบาหวิวกับดังมากๆ มันก็จะได้แบบนี้ฮะ ในเรื่องของ Touching นะครับก็คือ จี เอช สาม ระบบล่าสุดที่ซีรีส์นี้ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ ตอบสนองได้ดีจริงๆในการเล่นเบาๆ แล้วก็ในการเล่นโน้ตย้ำๆเนี่ยมันจะคืนตัวได้เร็ว นี่ฮะ โดยเฉพาะคีย์ดำครับ คีย์ดำถ้าเรามาส่องดูเนี่ยเราจะเห็นความ เป็นลาย เพราะว่าคีย์ดำมันเป็นคีย์ที่นิ้วเราต้องไปยึดไงฮะ ถ้าคีย์มันลื่นอ่ะ มันก็จะถลายตกนะฮะเพราะนั้นมันต้องสักๆหน่อยให้นิ้วเกาะได้ แล้วก็เวลาบางทีเล่น ถ้าเล่นนานๆเหงื่อจะออก พอเหงื่อจะออกพอไปโดนมันก็จะพลาด แต่การที่คีย์มันมีรูอย่างเงี้ยรูพรุนเอาไว้ระบายน้ำอย่างเงี้ย มันจะทำให้เหงื่อไม่ไปจับที่คีย์ได้ง่ายครับ ซึ่งทำให้เล่นได้ เล่นได้ง่ายขึ้นในการเล่นคีย์ดำ สำหรับบางคนนะครับที่อยู่ในบ้านที่ต้องใช้พื้นที่ส่วนกลางรวมกัน อาจจะอยู่ในห้องรับแขกนะฮะมันสวยงามตั้งอยู่ในห้องรับแขกได้ดี แต่ว่า สมาชิกในบ้านอาจจะอยากกินข้าวอาจจะอยากดูทีวี เราอยากจะซ้อมทำยังไงดีคำตอบก็มาอยู่ที่นี่ Headphone เราใช้หูฟัง ซึ่งในนี้มีหูฟังอยู่สองรูครับ ก็แปลว่าสามารถนั่งซ้อมกันสองคน หรือแม้แม้กระทั่งเรานั่งเล่นและคุณครูใส่หูฟังอีกหูหนึ่งเล่นอยู่ในห้องที่มีเปียโนเป็น สิบ สิบ ยี่สิบ ตัวก็ได้ เพราะว่าเครื่องใครเครื่องมันไงฮะ ก็นี่เลยฮะ เสียบเข้าไปตรงนี้ เมื่อไรก็ตามที่เราเสียบหูฟังแล้วอะระบบลำโพงมันจะรู้ทันทีว่ามีการเสียบหูฟังมันลำโพงเขาจะตัด มันจะถูกมิวโดยปริยาย ก็แปลว่าเสียบหูฟังปุ๊บ ในนี้ได้ยินเหมือนเดิมแล้วระบบเสียงสามมิติดีมาก แต่ว่าคนที่อยู่ในห้องจะไม่ได้ยินเสียงลำโพงเลย เป็นอะไรที่เจ๋งเลยฮะ เสียงดีจริงๆ เสียง reverb อยู่ล้อมรอบตัว ซึ่งถ้าเรามีหูที่ยิ่งแพงเข้าไปอีก มันก็คงจะได้ความสมจริงมากขึ้นไปอีก และรุ่นนี้มีตรงนี้ฮะ นี่ ที่แขวนหูฟังไว้ง่ายๆ จะได้ไม่ต้องเอาไป วางหายที่ไหนนะครับ ที่วางโน้ตก็เช่นกันครับ ที่วางโน้ตก็เป็นแบบนี้ นี่บางบ้านอาจจะเปิดพัดลมแล้วพัดลมแรง มันจะปลิวแล้วก็มี เป็นตัวหนีบโน้ตไว้ตรงนี้ เป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมอยู่ในรุ่น YDP หนึ่งหกห้า ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับนักเล่นเปียโนก็คือ นอกจากเราใช้มือเราต้องใช้เท้าด้วย มันก็คือ pedal นะครับ pedal มาตรฐานเหมือนแกรนด์เปียโนเลยครับ จะมีอยู่ สาม อัน ปกติแล้วถ้า upright ที่บ้านบางคนอาจจะมี สอง อันแล้วแต่รุ่น ทำไมต้องมี สาม อันแล้วก็ ใช้กันครบไหมเอ่ย ในประสบการณ์ชีวิตผม ผมมีบางเพลงต้องใช้ทั้ง สาม อัน อันยอดฮิตเลยนะครับ อันขวาของเรา เราเรียกว่า sustain pedal มันทำให้เสียงยาว ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบ pedal มาให้มี half pedal ด้วยก็คือเหยียบลงมาแค่ครึ่งเดียว แล้วมันก็ทำงานแบบกลไกครึ่งหนึ่งจริงๆ ลองฟังดูฮะ แบบไม่มีก่อนนะ ก็กุดๆนิดหน่อย แบบเหยียบเต็มนะครับ sustain pedal หวานขึ้นมาละ ทีนี้ลอง half สิความแตกต่างอาจจะน้อยนะครับ อาจจะไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเล่นแล้วก็โฟกัสดีๆเราจะรู้สึกอยู่ อันกลางครับ อันกลางเจอไม่บ่อยครับ จะเป็นเพลงคลาสสิกที่ผู้ประพันธ์เขาแบบต้องการจริงๆ มันคือ Sostenuto มันหน้าที่มันเป็นอย่างนี้ มันจะเก็บหนึ่งเสียงที่เรากดในระหว่างที่เราเหยียบ ดูนะฮะ ยกมือออกมันยังอยู่ แต่ว่าอันอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวคู่เนี่ยที่เราเล่น pedal จะไม่ทำงาน อันนี้เป็นกลไกที่ซับซ้อนแต่เจ๋งดูนะฮะ เป็นงี้ มันจะมีทั้งเสียงยาวและเสียงสั้น เก็บโน้ตนี้ไว้ เจอไม่บ่อยในเพลง ส่วนอันซ้ายจะเจออยู่เยอะมาก ๆ เลย ถ้าเราเล่นเพลงยุค พวก Impressionist เล่น Ravel เล่น Debussy เขาจะเขียนเลยว่าเป็น ยู ซี Una Corda pedal ซ้าย pedal ซ้ายถ้าใน grand piano นะครับสามสายของเรา ค้อนเป็นงี้ใช่ไหมฮะ พอเรากดอะเหยียบปุ๊บ เราจะเห็นเลยว่าแกนมันขยับวึบไปทั้งอันไอ้กลไกทั้งแผงของมันอะจากที่ค้อนตีสามอะมันจะขยับไปให้ตีแค่สอง เพราะนั้นเขาเรียกว่า tone color มันก็จะเปล่งความเปล่งประกายมันจะยุบลงมาหน่อย เพราะมันตีแค่สองสองสาย นี่เขาก็จำลองเช่นนั้นให้ฟังแบบปกติก่อนเหยียบแล้วนะผมเป็นคนเล่นผมรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่เบาลงนะครับ สีมันมืดลง ซึ่งอันนี้เป็นการแล้วแต่รสนิยมของคนที่เล่นละ แล้วก็แล้วแต่บทเพลงที่เราเจอเนี่ยครับ pedal ทั้ง สาม อันก็ออกแบบมาดีเลยครับ แล้วก็เหยียบแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันต่างจริงๆ ซีรีส์ของ ARIUS นี่นะครับ นอกจากที่เราจะควบคุมทุกอย่างด้วยตัวมันเองได้แล้วเนี่ย เรายังมีการติดอาวุธด้วยแอปพลิเคชัน Yamaha Smart Pianist นี่เลยนะฮะ ตอนนี้ผมใช้กับ iPad มันจะทำให้เรามองเห็นเลยว่าเสียงที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย หน้าตาของเครื่องจริงๆเป็นยังไง แอปนี้ใช้ไม่ยากเลยครับ รูปเป็นส่วนใหญ่ มาที่นี่ Piano Room ก็ ซี เอฟ เอ็กซ์ Grand นี่คือ Grand ยอดฮิตของเราอยู่ละ เราสามารถปรับในรายละเอียดได้ตั้งแต่ Reverb ก็คือเอาเปียโนตัวนี้ไปตั้งไว้ที่ไหน ดูนะ Concert Hall หรือว่าเป็น Chamber หรือว่าเป็นคลับเล็กๆ Recital Hall ดูสิ Reverb ในแต่ละที่มันก็ให้ให้บรรยากาศที่ต่างกัน เปลี่ยนเสียงเปียโนก็เปลี่ยนได้ง่ายๆตรงนี้เลยครับ นี่ Voice แล้วก็จิ้มไปเลยจะเอาอะไรบ้างล่ะ เอา Mellow Grand ไหม Grand นุ่มๆหน่อย Pop Grand Pop Grand จะจะแข็งขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะ แล้วก็นี่มาดูตรงนี้ เกิดเราชอบเสียงนี้มากก็ตึ้งเป็นแบบ favorite ทำดาวได้ ไปต่อเลย Stage Piano ก็คือเปียโนอิเล็กทริกโบราณนะครับ โอ้ อารมณ์เปลี่ยนเลยเห็นไหมฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเหนียวแล้วก็นุ่มกว่า อ่า เล่นเพลงนุ่มๆน่าจะดี ต่อไป ดี เอ็กซ์ ก็คือเปียโนแก้วสุดคลาสสิกของ Yamaha ฮาร์ปซีคอร์ดครับ เปียโนโบราณนะ ไวบราโฟนก็เอาไว้เล่นแจ๊สครับ Pipe organ โบสถ์มาเลย Jazz organ สุดท้ายก็คือ string ครับ มี สิบ เสียงแต่เป็น สิบ เสียงคุณภาพเลยนะครับ เลือกใช้ตามแต่ต่อไปฮะ เราเล่นทีแล้วเป็นเสียงเป็นเสียงเนี่ย เราสามารถซ้อนเสียงได้ ซ้อนเสียงเขาเรียกว่าเป็น layer ก็คือเอาเสียงที่ หนึ่ง มารวมกับเสียงที่ สอง สุดแล้วแต่ผมจะเอาอันนี้คือ main main ผมเอาเปียโนดีกว่า main ซ้อนกับอะไรล่ะ นี่ layer ทุกอย่างมันจะมันจะควบคุมด้วยรูป มันจะใช้ง่ายมากเลยครับ เอาซ้อนกับ string ก็ยอดฮิตเลยครับ นี่ฮะ จะได้ยินว่าตัวเม็ดหลักคือเม็ดเปียโน แต่พอเราค้างโน้ตไว้ เห็นไหมฮะ string มันจะปูเป็นพรมอยู่ข้างหลัง ลองมาดูอื่นๆครับ อยากจะซ้อมล่ะทำยังไงเอ่ยก็ metronome อยู่ตรงนี้ tempo จะเอาเท่าไหร่ก็เลือกตรงนี้ครับ ช้าหน่อยเร็วหน่อย เก้าสิบเจ็ด เจ๋งกว่านั้นคือสมมุติเราเราไม่รู้ว่า tempo อะไร แต่ว่าเราอยากจะเล่นประมาณเนี้ยสมมุติจะซ้อมแฮนนอน ตัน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 เราไม่รู้เลขเราใช้วิธี tap tempo ตัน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  แปดสิบเจ็ดมั้ง ต่อไปฮะ เขามีเพลงมาให้เขาใส่เพลงมาจากโรงงานให้ในแอป จะมีอยู่ ห้าสิบ เพลงที่เป็น ห้าสิบ เพลงอมตะยอดฮิตคลาสสิกอยู่ตรงนี้ แล้วก็รวมๆทั้งหมดมีอยู่ สามร้อย กว่าเพลงและแบบฝึกหัด ซึ่ง ห้าสิบ เพลงนี้เป็น ห้าสิบ เพลงที่เรียกว่า มือเปียโน ทุกคนที่เรียนเปียโนจะต้องได้ผ่าน จะต้องได้ผ่านแน่นอน ลองมาดูเพลงนี้ ผมเล่นตั้งแต่เด็กเลย Minuet in G ของบาร์คครับ โน้ตขึ้นพร้อมครับ สมมุติว่าผมจะเล่นมือขวา เพราะนั้นผมก็จะปิดนี่เห็นไหม part left part right เปิดซ้ายปิดขวาจะเป็นงี้ ก็ไปที่นี่ แผงควบคุมทั้งหมดอยู่ซ้ายบนนะครับไอ้สามขีดเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปเลยฮะ ผมปิดขวา ง่ายๆอย่างนี้เลยแอปพลิเคชันนี้ครับสามารถอัดตัวเองในขณะที่เราเล่นได้ เราไม่ต้องเอามือถือมาตั้งแล้วก็อัดเป็น audio นะ no ยากไป แอปพลิเคชันนี้เขาอัดเป็นระบบ MIDI ครับเป็นสัญญาณดิจิตอลเพราะฉะนั้นไฟล์มันจะเล็กมากมันจะไม่เปลืองพื้นที่ อยากจะอัดสิ่งที่เล่นแค่นี้เลย นี่เห็นไหมฮะ ปุ่มสีแดงตึ้งก็จะตั้งชื่อว่าอะไรก็สุดแล้วแต่เอาเป็น new song แล้วกันเลือกได้ด้วยว่าจะเป็น audio หรือจะเป็น MIDI อัดเป็น MIDI คุณต้องการจะอัดแน่นอนใช่ไหม ง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ อ้าว ไปฮะ ปื๊ด อัดเป็น MIDI ไปแล้ว now recording แล้วก็ save play สิ่งที่อัดเมื่อกี้สิครับ ความสนุกอยู่ตรงนี้ฮะ เขามีเพลงมาให้ด้วยเป็น demo song จากโรงงาน อันนี้เป็น audio มาเลย เพลงที่มีทั้งหมดนะครับ มี ห้าสิบ เพลงยอดฮิตที่มือเปียโนทุกคนต้องได้เล่น แล้วก็มีแบบฝึกหัดอีกเป็นร้อยๆเลย ตอนนี้มี demo song มาจากโรงงานก็เป็นเพลงยอดฮิตแบบเพลงที่ที่ทุกคนฮิตมาตั้งแต่ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ย อ่ะลองมาดูเพลงนี้ครับ Water is Wine ไปฮะ โอ้ เป็นเปียโนที่ผมชอบมากเลยครับ รุ่นนี้ครับ YDP หนึ่งหกห้า ครับผม แล้วก็สำหรับน้องๆ ใครที่กำลังหัดเล่นเปียโนก็ใช้เทคโนโลยีรวมกับจินตนาการ แล้วก็ขอเล่นดนตรีให้มีความสุขนะครับ